โธ่ มึงแหวงอีนาง มึงจะมานั่งไห้แต่เช้าแท้ มึงคือบ่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ้น
มื้อคืนนี่แหมพ่อ จั่งว่าผู้ใดปีนหน้าต่างขึ้นมาปล้ำข่อย
ฮะ แม่นผู้ใดเฮ็ดอิหยังมึง มึงยังมาเอิ้นพ่อ
ข่อยบ่กล้าเอิ้น มันขู่ไว้
มันขู่ว่าจั่งใด
มันขู่ว่าคันข่อยเอิ้น คราวหลังมันสิบ่มาอีก ให้ข่อยถามเจ้าแหน่พ่อ คันแม่นเจ้า เจ้าสิกล้าเอิ้นบ่
ห่วย ห่านี่แหม บ่แม่นมันสิยามเลยติบาดนี่